รวมคำถามจากฟาร์ม heropom สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอธิบายเป็นข้อๆกันครับ สำหรับคำถามนะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเกี่ยวกับน้องหมาก็ดีนะครับหรือว่าจะเกี่ยวกับทางฟาร์ม heropom ก็ได้อ่าก็พยายามที่จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบกันนะครับบางคอมเมนต์อันไหนที่เราสามารถตอบได้เราก็จะตอบไปในช่องแชทได้เลยทุกๆที่ครับผมแพลตฟอร์มของ heropom เนี่ยเพียบเลยนะไม่ว่าจะ Facebook นะครับผม TikTok LINE หรือ YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับผมช่องทางการติดตามเนี่ยเพียบเลยสำหรับคำถามเกี่ยวกับน้องปอมเมอเรเนียนนะครับผมเยอะมากๆหรือว่าจะเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กก็ได้นะครับทั้งเรื่องของการเลี้ยงดูพฤติกรรมแล้วก็สุขภาพทั้งนั้นเลยอ่าเนี่ยคลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมค่ะใครที่มีคำถามคอมเมนต์ใต้ล่างนี้มาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกครับหนูควรเลี้ยงน้องปอมกี่ตัวถึงจะเหมาะคะ จริงๆแล้วนะครับผมการเลี้ยงสุนัขเนี่ยหลายๆตัวไม่มีปัญหาเลยเพราะสุนัขเป็นสัตว์สังคมสามารถอยู่ได้กันหลายๆตัวโดยที่ไม่มีปัญหาการเลี้ยงดูก็อยู่ที่อายุด้วยนะครับผมอย่างเช่นมีน้องตัวที่อายุเยอะๆแล้วแล้วก็มีน้องเด็กๆนะครับผมที่เพิ่งจะรับกลับไปอ่านั้นความต่างของอายุก็มีส่วนทำให้น้องอาจจะยังไม่เข้ากันแต่ยังไงก็ตามครับผมเลี้ยงไปเรื่อยๆปรับตัวไปเรื่อยเดี๋ยวก็เข้ากันได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอ่าขนาดของบ้านขนาดของห้องว่าเพียงพอต่อน้องไหมแค่นั้นเองครับนี่นี่คอมเมนต์นี้ครับผมอาหารเสริมหรือว่าแชมพูแบบไหนเหมาะกับน้องปอมดีคะสำหรับเรื่องของอาหารเสริมครับผมก็มีเยอะแยะเลยสามารถบำรุงน้องได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคลเซียมหรือว่าผิวหนังขนใช่ไหมครับของที่ heropom ก็มีเหมือนกันก็จะแนะนำเป็นตัวคิวออยตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อปอมเมอเรเนียนโดยเฉพาะหรือว่าโรคทางพันธุกรรมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเป็นอาหารเสริมผมมองว่าให้ได้ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นขนม ลองดูเอาแค่เหมาะสมกินเยอะเกินไปน้ำหนักก็ขึ้นในส่วนของแชมพูนะครับผมสามารถใช้ได้นะแต่ถ้าแนะนำเป็นของปอมเมอเรเนียนจริงๆสำหรับสุนัขที่ขนเยอะๆแบบนี้ควรมีที่มันเป็นสูตรอ่อนโยนบวก conditioner อะไรพวกนี้ที่มันผสมอยู่ด้วยผมมองว่าอันเนี้ยจะตอบโจทย์กับน้องปอมที่สุดแล้วพี่ครับน้องปอมควรอาบน้ำประมาณกี่วันครั้ง อของน้องปอมอะครับผมที่แนะนำนะก็คือประมาณสองอาทิตย์หนึ่งครั้งอันนี้ไม่ว่าจะเด็กจะโต พอๆกัน เพราะว่ามันก็พอดีอะนะไม่ต้องแบบอาทิตย์ละครั้ง ผมมองว่ามันก็เยอะไปแต่ก็แล้วแต่คนนะครับ น้องปอมเนี่ยจริง ๆ แล้วการอาบน้ำบ่อยๆ ก็ทำให้ผิวแห้งอ่านั้นถ้าเป็นน้องสุนัขหมาเด็กอ่าสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ ไม่สบายนะเพราะอาบน้ำบ่อยจนเกินไป พี่คะน้องตัดขนทรงไหนดี คือขนน้องปอมเนี่ยผมมองว่าทรงเดียวที่แนะนำเลยคือทรงประกวดเท่านั้น ทรงบลูทรงสั้นจนเกินไปนะครับผมหลาย ๆ ที่นะ พอเข้าใจในเรื่องของโรคทางพันธุกรรมจริง ๆ เนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันมันสั้นไป <laughs> พอมันสั้นไปมันก็มีปัญหาเรื่องขนผิวหนังตามมา ซึ่งเราก็เจออยู่บ่อยๆ ฟาร์ม heropom ก็เปิดบริการอาบน้ำนะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาตัดแต่งขน ก็แล้วแต่ว่าขนของน้องอ่ะมันจะเยอะจะน้อยอะไรอย่างนี้ก็ก็ลองทักกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวเราดูให้ว่าถึงเวลาตัดหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่เลยถ้าแนะนำให้ตัดนะครับก็คืออายุ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปขนมันจะมาฟอร์มพอดีอ่านั่นนั่นแหละก็คือสามารถตัดได้ครับ พี่ครับผมน้องปอมกินผักอะไรได้บ้างแนะนำให้หน่อยได้ครับผมน้องปอมเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะเขากินผักได้เยอะมากนะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ อันนี้ผมย้ำทุกครั้งว่าการหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ หรือบดให้ละเอียดจะทำให้น้องหมาเนี่ยกินได้ง่ายขึ้นดูปากน้องสิ ปากน้องเขาจะเล็กแค่นี้เองนะครับผมเขาไม่สามารถที่จะเคี้ยวอะไรที่มันใหญ่ ๆ ได้ใบใหญ่ ๆ ได้อาจจะไปติดคอเขาอันนี้สำคัญมาก แต่ที่แนะนำเลยนะครับผมก็จะเป็นพวกฟักทอง แครอท ถั่วลันเตาก็ได้ หรือว่าเป็นบรอกโคลีก็ได้ พวกนี้ก็จะมีวิตามินให้น้องเยอะเลยนะครับกะหล่ำก็ได้อะไรเงี้ยทุกอย่างเลยหั่นให้ละเอียดนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับผมก่อนที่จะทำกับข้าวทำอาหารทุกครั้งต้องล้างให้สะอาดทำให้สุกจะอุ่นจะต้มจะนึ่งอะไรก็ได้นะครับผมได้หมดเลยเอาละครับผมแล้วก็มาถึงคำถามเกี่ยวกับฟาร์มกันนะครับผมที่คุณพ่อคุณแม่เม้นกันเข้ามาโอเคครับผมฟาร์มเปิดกี่โมงครับผมฟาร์มเปิด ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มเปิดทุกวันเลยนะครับผมไม่มีวันหยุดนะใครที่สะดวกวันไหนนัดกันเข้ามาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอ่าฟาร์มอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนี่เองครับอยู่กรุงเทพนะใครเคยมาเดอะมอลล์บางกะปิก็ตรงมา <laughs> ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วก็เข้ามาก็ถึงฟาร์มได้เลยครับ พี่ครับที่ฟาร์มพี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างสายพันธุ์ของที่ฟาร์ม heropom นะครับผมชื่อก็บอกแล้ว heropom <laughs> อย่างน้อยๆมีปอมเมอเรเนียนอยู่แล้วนะผมแล้วก็สายพันธุ์แท้ทุกตัวนะมีมินิ bichon นะครับผมมี bichon พูมีพุดเดิ้ลอ่ามี French Bulldog มี Yorkshire Terrier นะครับมีมัลทีสมัลติพู อันนี้เนี่ยสามารถสอบถามกับแอดมินได้เลยนะชอบน้องสายพันธุ์ไหนชอบสีไหนสอบถามได้เลยครับพี่ครับดูปอมไม่เป็นมีคนแนะนำไหมมีครับผมก็ถ้าใครที่สงสัยเรื่องไหนอย่างนี้ครับผมที่สำคัญเลยคือการมาที่ฟาร์มเนี่ยจะได้เห็นตัวจริงได้สัมผัสตัวจริงแล้วเราจะได้แนะนำถูกชอบน้องสไตล์แบบนี้ชอบน้องเพศไหนเพศหญิงหรือเพศชายชอบสีอะไรอ่าก็เราก็จะได้แนะนำถูกนะครับหรือว่าสายพันธุ์ไหนก็ได้พี่คะสีไหนนิยมสุดแนะนำให้หน่อยได้ครับผมสีที่แนะนำเลย ทุกๆปีอะครับผมไม่ว่าจะปีไหนปอมเมอเรเนียนเป็นสายพันธุ์ที่นิยมอยู่แล้วแล้วก็น่ารักด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นสีอ่ะผมมองว่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะแต่ว่าที่นิยมเลยแน่นอนก็คือสีส้มอ่าแล้วก็สีขาว black tan tricolor parti นะก็จะรองลงมานะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละกันโอ้โหอันนี้คำถามที่นิยมมากเลยครับผมถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมารับที่ฟาร์มเนี่ยเรามีบริการส่งถึงบ้านไหมมีครับผมทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเราไปส่งได้ทุกที่แต่การส่งก็แล้วแต่คุยกับแอดมินได้เลยนะครับผมระยะใกล้ไกลจะส่งเครื่องบินหรือส่งรถได้หมดเลยครับต่างประเทศก็ได้ด้วยนะหมาอายุเท่าไหร่ถึงสามารถย้ายบ้านได้ ส่วนใหญ่เลยนะครับที่แนะนำอยู่แล้วก็คือ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปเพราะอย่างน้อยมีวัคซีนทานอาหารเม็ดได้แล้วนะครับผมแล้วก็โตพอที่คนที่จะไปเลี้ยงต่อเนี่ยเลี้ยงได้สะดวกและเป็นวัยที่เหมาะกับการฝึกฝนต่างๆเช่นฝึกอึฝึกฉี่นะครับผมการกินการนอนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นอันนี้ก็เลยแนะนำเป็นช่วง สองถึงสาม เดือนขึ้นไปส่วน สี่ ห้า หก เดือน แปด เดือนแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้น้องโตแค่ไหนอายุเท่าไหร่ก็ลองคุยกับแอดมินได้เลยครับสำหรับท่านใดที่กำลังกังวลอยู่นะครับผมรับน้อง สองถึงสาม เดือนตัวเล็กๆนะครับผมจะเลี้ยงได้ไหมผมบอกได้เลยว่าเรามีการสอนการเลี้ยงก่อนกลับบ้านอยู่แล้วตลอดหนึ่งชั่วโมงจะอยู่กับเราที่ฟาร์มนะผมถามตอบกันตรงนี้ได้เลยเราพยายามอธิบายตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแล้วก็เรื่องของข้อด้อยเรื่องของข้อควรระวังนะครับผมกินอาหารยังไงอาบน้ำยังไงอธิบายหมดเลยเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับสำหรับคนที่รับน้องผ่านทางออนไลน์แล้วไม่ได้มาที่ฟาร์มนะครับผมเรามีคลิปสอนอ่า คลิปทุกอย่างนะครับผมที่สงสัยเราพยายามทำคลิปทุกอย่างเอาไว้แล้วนะครับหรือช่องทาง YouTube ช่องทางนี้ก็จะมีสาระดีๆที่ให้ดูกันตลอดอยู่แล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเต็มอิ่มกับคำถามจากทางบ้านแล้วอันนี้ผมคัดคำถามที่นิยมนิยมถามกันเข้ามานะครับท่านใดที่มีคำถามอย่าลืมนะคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมเราก็พยายามจะตอบคำถามแบบนี้ให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับท่านใดที่ชอบน้องปอมนะครับและตัดสินใจอยากจะรับไปเลี้ยงสักหนึ่งตัวสอบถามแอดมินหลังบ้านได้ที่ LINE แอท ไซน์ heropom ครับเราจะมีแอดมินคอยแนะนำน้องๆอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับและอย่าลืมนะครับผมมาชมน้องๆตัวจริงได้ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย